เจอน้องออกมาคุ้ยขยะอยู่ข้างทางนะคะ
เพราะว่าเป็นห่วงเปรี้ยวมากกว่าขาวเพราะว่ายังไงขาวก็เขาอาจจะอยู่แถวนี้แหละ
เอา
อ่า
พูดชัดๆว่าเจอที่ไหน
ก็เลย เจอที่ถังขยะ
เนาะ เนาะถังขยะข้างทาง
เขากำลังคุยขยะ
ไกลไหม
ประมาณ300 เมตร
300 เมตรหันหน้าไปทางไหนไกลหันหน้าไปทางไหนย้อนกลับ
อืม ไปทางนู้นไปทางเข้าไปในเมือง
ย้อนกลับไปทางในเมืองเหรอ
ใช่
โอ้ เย่
เขาไม่อืม
เจอแล้วค่ะเย่คุณพี่นงนุชเจอแล้วจ้าคุณกิฟเดอะไฟแม่ปัดเย่ทุกท่าน
เขาไม่กล้าออกมากลางวัน เขาไม่กล้าออกมากลางวันครับ
เย่คุณแตนเย่
เขาจะออกมากลางคืน
คุณพี่บุญน้องเย่
ผมก็คิดเลยคิดว่า
เอยเพชรเย
เปรี้ยวก็คงออกมาประมาณกลางคืนเหมือนกันน่าจะออกมากลางคืนเหมือนกัน
่ อืม
เพราะว่ากลางวันเขาก็กลัว ว่า จะโดนกัดโดนอะไรมั่งโดนหมาเจ้าถิ่นกัดเนี่ย
อืม
เขาต้องออกมาช่วงกลางคืนแน่นอน
อืม คาดว่า เราจะเจอเปรี้ยวเช้านี้
ยังไม่รู้ให้มันให้คำมั่นสัญญาไม่ได้
อืม
เพราะว่าวันนี้ก็ไม่ไหวแล้วมันง่วง
อื
เพราะว่ามันไม่ได้พักเลย
ม อืม
ดึกหลายคืนแล้ว
อืม ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะดีใจจังนะคะคุณพี่นงนุชพ่อต่อบอกแล้วว่า เจอที่ถังขยะนะคะน้องออกมานะคะน้องออกมาไกลจากโรงแรมไหมประมาณ300 เมตรห่างห่างถอยหลังคืนไปทางในเมืองนะคะถอยหลังกลับไปทางในเมืองประมาณ300 เมตรนะคะ ตอนนี้รอเจอเปรี้ยวตัวพรุ่งนี้เจอแน่ๆเย้พักก่อนครับพ่อต่อพักก่อน
โอ้ยหนาว
เย่เอานอนด้วยกันแล้ว เอานอนด้วยกันแล้วค่ะนน มองนะหันหน้าไปทางถังขยะ <laughs> ดูดินอนเหรอลูกหนวดหัวมันไหนพี่ต่อเร็วๆไปนอนข้างพ่อต่อลงไป ไปเร็วๆนี่นอนนอนด้วยกันแล้วเอานอนแล้วนอนแล้ว โอ้ดีนอนแล้วนะคะกินน้ำแล้วก็กินอาหารเม็ดนะคะไปชุดหนึ่งแล้ว โอ้โหนอนแล้วค่ะนอนแล้ว ว้าว ว้า <laughs> นอนแล้ว นี่นอน ไปนอนแล้วโอ้ยนอนแล้วคุณหญิง
ถ้าเอานอน
คุณหญิงโอ้ยคุณหญิงของแม่
ขาวก็คงง่วงอ่ะ
โอ้ยคุณหญิงจะนอนกับพ่อต่อแล้วลูกโอ
สบายใจหน่อย้
นอนแล้วค่ะนอนแล้วโอ้ย คุณหญิงคุณหญิง ปลอกคอยังอยู่นะคะ <laughs> เขาหลุดเชือกตัวดำๆนะคะเชือกดำๆที่เป็นเชือกอกเนาะ เชือกรัดอกของหมา
เชือกรัดอก
เขาหลุดมันหลวมเขาก็เลยหลุดได้
เชือกรัดอกมันไม่แน่นต้อง
ค่ะ
ทำให้แน่น
ค่ะ นอนนะคะพอต่อก็ง่วงแล้ว หนูดีก็กินน้ำแล้วก็กินอาหารเม็ดนะ นอนแล้วค่ะโอ้ย นอนแล้วเอาผ้าอ้อมไหมลูกเอาผ้าอ้อมไหม มันไม่หนาวเท่าไหร่ไม่ต้องเอาผ้าอ้อมก็ได้เนาะ
เอาผ้ามาปูเลยครับ
เออ
มียังไม่เอาผ้า
ยิ่งติดผ้าอ้อมอยู่ยิ่งเปรี้ยวยิ่งติดใหญ่เลยผ้าอ้อม
เดี๋ยวพี่เอา พรุ่งนี้ก็เอาผ้ามาให้
เขามีผ้าอ้อมอยู่นะคะแม่เอามาให้อยู่
เอามาอยู่
แต่ว่ามันอยู่บ้านพ่อต่อเนาะนอนแล้วดูดีกลับบ้านแล้วค่ะ ดูดีกลับบ้านแล้วค่ะอาจารย์ธัญรัตน์พี่มุนน้องทุกท่านดูดีกลับบ้านแล้วเด้อ นะคะ
กลับบ้านแล้ว
คุณพี่เพชรนะคะไอ้น้องเอาลูกนวดมันให้มันนอน
เดี๋ยวนะ
นอนนอนอีหลาเอ้ย อีหลาเอ้ยกลับสู่บ้านลูกกลับสู่บ้านขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคุณวอเตอร์บาร์ คุณแอดพิปัตโทลูกสาว คุณพี่โปโป้นภัทธิลาพักผ่อนนุนะขอบคุณค่ะ พ่อต่อดูจะไม่ไหวนะดูง่วงค่ะพ่อต่อตื่นตี 3ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ <laughs> ตื่นตี 3เมื่อวานเจอครั้งแรกจำได้ใช่ไหมคะจำได้ค่ะเขาจำพ่อต่อได้นะคะเขาจำพ่อต่อได้นะพ่อต่อเรียกเขา ดังนั้นเขาก็เข้าหาเลยนะคะ คุณมาริกาขอบคุณค่ะจำได้จำได้ คิดถึงเปรี้ยวแล้วเป็นท่านอน ไม่ได้หลับหลายคืนนะคะห่วงห่วง ห่วงนอนไม่หลับหลายคืนโอ้ยนะคะแต่อย่างน้อยๆเราก็สบายใจหนึ่งเปาะเนาะ คิดว่าเปรี้ยวคงไม่ไปไกลจากพ่อต่อใช่ค่ะเปรี้ยวคงไม่ไปไกลเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกหากันนะคะอีกสักพักหนึ่งนอนอีกสักตื่นหนึ่งก่อนเนาะ พักผ่อนพักผ่อนพรุ่งนี้เช้าหาเปรี้ยวต่อพี่นภัสธิลาพี่โปโป้นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะดีใจด้วยดีใจด้วยจ้าพี่โปโป้ทักเข้ามา พี่ปัดบอกพรุ่งนี้ตามหาเปรี้ยวพรุ่งนี้ตามหาเปรี้ยวพักผ่อนก่อนพ่อต่อ รอ ต่อตอนนี้เราคอยเจอเปรี้ยวตัวเจอตัวเปรี้ยวแน่ๆพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะคะ โอ้ดีใจเด้อค่ะดีใจคักหลายเด้อ